อันนี้คือต้นพริกป่านะครับ ดูลูกก็ รู้ว่าเป็นพริก ลูกจะเหมือนพริก ตัวนี้ส่วนมากตามตำรายาโบราณเรา ใช้สำหรับ เข้ายาพวก หืดหอบ แล้วก็ ส่วนมากจะใช้ บาง ตำราใช้ต้น ต้มกิน บางตำราก็
สูบเอาติวมันได้
ใช้ผล
เอาติวมัน ไปสูบคือยานี่ ผลก็ได้
บางคนก็ใช้ตัวเนี้ย ใช้เป็นมีดถากแล้วก็ ให้มันเป็นใหญ่ๆแล้วก็ใช้สูบก็ได้แก้หืดหอบนะครับ พริกป่า สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ หายากแล้วก็สามารถไปปลูกได้นะปลูก ไว้ที่บ้าน
ป่าหายาก พริกป่า
สังเกตลูกมันได้เลยนะครับ หืดหอบหายได้ด้วยพริกป่านะครับ ซึ่งสมุนไพรเรามาเดินป่าวันนี้มา ดูหลายอย่าง ดูสมุนไพร ในรอบตัว แต่วันนี้ไม่ได้มาเพื่อ หาสมุนไพรตัวนี้นะครับวันนี้จะมาหาต้นไม้ สำหรับโรคตับ โรคตับ โรคโควิด แล้วก็ ใช้เป็นยารักษาแก้ไข้ก็ได้นะครับ เป็น ดูป่าไปเรื่อย
มันจะมีเด้อว่าจะเอาอีหลี เป็นอันบ่ แบบที่เอาอีหลีละมันบ่เห็น
นี่ที่ต้นที่เรามาหานะครับนี่คือต้นผาสามนะครับ เราสังเกตว่าต้นผาสามเป็นแบบไหนก็คือนี่ใบมันจะมีเหมือน ตัวหนังสือขอมหรือตัวก็ ภาษาบาลีนะครับติดอยู่บนต้น ตัวนี้ผาสามเป็นไม้ที่หายากนะครับ มันจะอยู่ตามภู ตามป่า ใช้ในรักษาแก้ไข้ เข้ายามะเร็ง เข้ายาเกี่ยวกับยาโรคปอดได้นะครับไม้ผาสาม เรียกผาสามเตี้ย ตัวนี้ก็รากมันจะใช้เป็นยาเข้ากับยาโรคตับ ตัวนี้ก็ก็สังเกตนะครับคือสังเกตดีคือจะเป็นแบบนี้ ใบอ่ะจะมีรอย ตัวอักษรนี่คือด้านหลัง ของผาสามซึ่งเป็นไม้ป่าหายาก สักนิดนึงนะครับ โอ้ตรงนี้นี่ เยอะเลย นี่คือพริก พริกป่านะครับมีหลายต้นอยู่ พริกป่า ผาสาม อันนี้ก็ต้นเขยตายาก เขยตายากไม่ยายปลุก นี่ก็ต้นหนวดเขาฤาษี ก็ดูกันนะครับ อันนี้คือเราทำ <coughs> ไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอ เพื่อศึกษาเพื่อหาดูต้นไม้เฉยๆนะครับ เราไม่ได้มา ขุดหรือมาทำลายป่า นี่ก็เคยตายยากนะครับไม่ยายปก อันนี้มากับ พ่อครูนะครับมาเดินป่า พ่อครู อันนี้ก็ต้น ยุบนะครับ มีเยอะนะครับ ให้ดูต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ไว้ติด เดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวแบตหมด